วัสดี สวัสดี วันนี้เราก็จะมาเล่นเรือ NING HAI กันนะ นี่เรือจีนระดับ2บอททั้งนั้นเหมือนเดิม ไป จะรอดไหม เรือลำก็เล็ก NING HAI เนี่ยเดี๋ยวขยายให้ดูเนี่ย เล็กน้อยเดียวเอง เล็กกว่าลาดตระเวนอันนี้อีก ลาดตระเวนญี่ปุ่น โอ้น้อยเดียวเอง ซูมก็เหนือป้อมปืน ไม่ได้แบบเทียบเข้าป้อมปืนไปเลยนะ เพราะว่าปกติเวลาซูมแล้วมันจะอยู่บนป้อมปืนใช่ไหมล่ะ เนี่ย ซูมแล้วอยู่บนป้อมปืน ถ้าเวลาอื่นมันนะเห็นแบบ ใกล้ๆป้อมปืนเลย หันไปทางไหนก็เห็นชัดเจน อันนี้ต้องก้มต่ำ เดี๋ยวขยับอันนี้มาหน่อยหนึ่ง ไป นี่แน่ ยิงไปเรื่อยๆ ลำก็ติ้วเดียวเอง โอ้โห น้อยเดียว เชย ยิงไม่ได้อีก เรือประจันบานฝั่งทาง นั่นแหละเลี้ยวไป ลำที่มันเล็งง่ายๆ แบบนี้ไม่ค่อยชอบเลย เกาะเยอะ ยิงยาก เรือ NING HAI นี่ไม่เคยใช้เจาะก่อนนะ ต่อให้ใช้ก็ยิงไม่เข้าเลย ใช้ไฟดีที่สุด ค่อยๆเผาไปเรื่อยๆ เนี่ยมันก็จมของมันเอง โอเค พิฆาต หวังว่าจะโดนนะ ถ้ามันไม่เลี้ยวหลบก็โดนอะ <laughs> มันไม่เลี้ยวหลบ แต่ยิงสูงไปหน่อยนึง โอ้ อย่างนี้ก็ได้เนาะ โอ้ จะเลยเกาะละ ดูบนแผนที่เอา เนี่ย ถ้าขับตรงไปอีกหน่อยหนึ่งอะ เลยเกาะอีกยิงไม่ได้ ข้อเสียของแมปเกาะเยอะก็อย่างนี้แหละ ต้องขยันดูแมปหน่อยหนึ่ง โอเค บรรทุกเครื่องบินอยู่ตรงนู้น เป้าฟรี นี่นะจอดเรือก็ซ้ำ น่าจะตายนะโดนไฟชุดนี้ เรียบร้อย ไม่ได้คิวอีก เดี๋ยวจอดเรือยิงลำนี้พังกัน โอเค ยังยิงได้อยู่ นึกว่ากระสุนมันจะชนเกาะแล้วไง แล้วมันจะไปโดนเพื่อนเราใช่ไหมวะนะ โอเค ยิงข้ามหัวไป แจม หน่อยหนึ่ง เผา โห แค่นิดเดียวเอง ใครจะได้ ระวังเรากับบอทหน่อยหนึ่ง โอเค เราได้ โดนไฟคอกตาย เดี๋ยวใช้จอกอยดูนะว่ามันห่วยแตกแค่ไหน โอเค ป้อมหลังยิงได้ อันนี้ยิงไม่โดน นี่เปิดกราฟมา เนี่ยเห็นไหมยิงไม่เข้าเลย นี่ก็น่าจอกก่อนะ กลางลำเน้นๆ ไม่เข้า จอเกาะของปลอมนะ เนี่ยใช้ไฟอย่างดีไปอีก นี่ก็น่ายิงเน้นๆ โอเค ได้อยู่คลังกระสุน ต้องแบบเน้นๆนะ เข้าคลังกระสุนระเบิด โอเค อาจารย์บาไม่ต้องพูดถึงอะ เปลี่ยนเป็นไฟเถอะ ต่อ NING HAI ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เพราะว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เน้นระยะไกล จำไม่ได้แล้วว่าต่อ NING HAI ระยะเท่าไหร่ แต่แบบถ้าไม่ไปชิดจริงๆไม่ใช้อะ เพราะว่า tier 2มันใกล้ๆ หลักๆแล้วเน้นปืนมากกว่า NING HAI เนี่ย เรือจีน โอ้ ต่อมาอีก ปล่อยใส่ใครวะ โอเค ปล่อยใส่ บอท ดีละ โอเค บอทจริงด้วย ดี โอ้ ไกลละ เฮ้ เรือเราเล็ก ไกลละหน่อยนึง นั่นแหละ โบ๊ะ จมไปซะ อ้าว อ้าว ไม่จม งั้นอีกชุดหนึ่ง ต่อNING HAIมันจุเร็วอยู่แล้ว น้ำเข้าตาย นั่นแหละ ยิงไป ใช้ฟาร์มที่เรือเล็กให้เป็นประโยชน์ ไกลละหน่อยหนึ่ง นั่นแหละ โบ๊ะ ทันพอดี ไม่ด้าน โอเค หัน ต่อ โดน แจมปืนหลังพอดี ใกล้เสร็จละ โอเค สวย บรรจุเสร็จ ปล่อย เอ้า กดไม่ติดอีก โอเค ได้อยู่ แต่โดนปืนรองประจันบานยิงตายก่อนไหมวะเนี่ย เร็วๆสิ ต่อ นั่นแหละ โอเค เลี้ยว 4 วิ 3 วิ โอเค ปล่อยดักก่อนเลย กันเพื่อจม โอ้ย โดนไหมวะ สวย โดน แต่เราก็ใกล้ตายแล้วเนี่ย ต่อมันมาอีก ทันไหมวะ ลบเกาะตรงนู้น ให้ต่อบอทมันปล่อยใส่เกาะ ไม่น่าทัน งั้นก็ปล่อยมาเลย จะได้แบบเลี้ยวหลบแบบตรงๆอย่างนี้นี่แหละ เตรียมพร้อมนั่นแหละ โอเคไม่ทัน บุ้มแตก ไม่ทัน หล่นไปหน่อยหนึ่ง มาดูกันดิว่าใครจะชนะ บินไปเรื่อยๆ เลือดเรือบรรทุกเครื่องบินสองฝ่ายเต็มทั้งคู่เลยเนี่ย นั่นแหละต่อโดนกี่ดอกเอ่ย สองดอก เรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งเราก็ฝั่งมันใครจะชนะ ไม่มีอะไรแน่นอนหรอก8 นาทีทันไหมวะเนี่ย มีแค่จุดเดียวด้วยจุด A ไม่ขึ้นบิน ไม่แปลก บอทมันต้องเจอเรือก่อนถึงจะขึ้นบิน ถ้าไม่เจอเรือฝั่งศัตรูมันก็จะไม่ขึ้นบิน ไม่แปลกนะสำหรับบอท นั่นแหละขึ้นบินไป ยังมันจุ่มไม่เสร็จยังไงวะ อ๋อ นี่ไง ขึ้นไปละ ไป ดูดิว่ามันจะโดนกี่ลูก โดนไหม บอมเบอร์ โอเค หลบบอมได้ สวย ต่อนี้น่าจะโดน เลี้ยวทันไหม ไม่เลี้ยวว่ะ สองดอก แล้วของมันนะ โอเค ติดเกาะต่อด้าน แต่อย่างน้อยมันก็ขึ้นบินไม่ได้ ปักไหม ทะลุมาสักหน่อยหนึ่ง โอ้ ไม่บักว่ะ นึกว่าจะทะลุหน่อยหนึ่ง เรือทุกเครื่องบินฝั่งเรายังได้เปรียบอยู่นะ รันเวย์ยังปกติ ยังไม่เกิดการไฟไหม้ ขึ้นบินได้อยู่ ตอนนี้ยังไงก็น่าจะชนะ ได้เปรียบตรงรันเวย์มันไฟไหม้นี่แหละ ไหนดูดิ จะติดไฟอีกไหม ครั้งนี้ โอ้ มัน อ๋อ นั่นไง ดับไฟละ แล้วก็มีไฟกองใหม่ที่เพิ่งปล่อยไป จบเกม น่าโดนสองดอก แล้วฝั่งเราอะ ติดไฟไหม เฮ้ย รอดอีกแล้วอ่ะ เอาว่ะ <laughs> มันรอดอีกแล้ว ฝั่งเราไม่โดนบอมเลย โดนแต่ต่อ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ